สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่องวัยรุ่นสร้างหนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะครับว่าคอนกรีตแต่ละประเภทมันคืออะไรบ้าง โอเค ไปดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงคอนกรีตเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตนะฮะพูดถึงเรื่องของปูนผงก่อนอ่ะคอนกรีตเนี่ยมันคือการผสมระหว่างปูนผงนะครับ หินทรายแล้วก็น้ำใช่ไหมครับสี่ส่วนนี้คือสิ่งสี่ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ คราวนี้กลับไปพูดถึงเรื่องของปูนผงก่อนอ่ะแล้วเราเอาปูนผงแบบไหนมาผสมล่ะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับปูนผงมีทั้งหมดหลายประเภท ซึ่งผมจะไม่พูดถึงปูนเขียวเนาะหรือภาษาช่างเรียกว่าปูนเขียวปูนฉาบนั่นเองนะครับ หรือว่าปูนที่ใช้สำหรับก่ออิฐนั่นเองนะครับ ปูนก่อปูนฉาบเราจะไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่เราจะพูดถึงปูนที่เขาเรียกว่าเป็นปูนโครงสร้างนะครับ หรือหลายๆที่นะครับศัพท์ทางการเรียกว่าปูนปอร์ตแลนด์นั่นเองนะครับ ซึ่งเอาอย่างนี้ก่อน ก่อนที่จะเข้าสู่คอนกรีตเนี่ยทุกท่านต้องรู้ก่อนว่าปูนเนี่ยมันมีทั้งหมดด้วยกันนะครับห้าประเภท ปูนก่อสร้างนะ ปูนก่อสร้างมีทั้งหมดห้าประเภทด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าปูนแดงเราเคยได้ยินใช่ไหมปูนแดงก็คือปูนปอร์ตแลนด์นั่นเองครับ ปูนปอร์ตแลนด์ประเภทที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า normal Portland cement คือปูนใช้สำหรับการก่อสร้างทั่วๆไปอ่าปูนใช้สำหรับการก่อสร้างทั่วๆไป ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นปูนเนี่ยบ่อยมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นถุงหนึ่งห้าสิบกิโลใช่ไหมแล้วก็จะเป็นสีแดงเขาเรียกปูนแดงนะฮะเรียกว่าปอร์ตแลนด์ประเภทหนึ่งนะครับ อันนี้ basic เลยนะครับ อันที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า modified Portland cement อ่า modified Portland cement ที่สองเนี่ยจะต่างจากประเภทที่หนึ่งยังไง คืออย่างนี้ ประเภทที่สองเนี่ยมันจะคล้ายๆกับแบบประเภทที่หนึ่งนี่แหละครับ แต่มันจะเพิ่มการป้องกันพวกเรื่องของซัลเฟตพวกเกลือได้มากขึ้น นั่นหมายความว่าโครงสร้างตึกหรือถนนต่างๆที่อยู่ใกล้ทะเลนะครับ อย่างเช่นพวกบ้านโซนพัทยานะฮะ บ้านโซนภูเก็ตหรือบ้านภาคใต้เนี่ยนะครับ จะใช้ปอร์ตแลนด์ประเภทที่สองกันเป็นส่วนใหญ่ ประเภทที่สามนะครับก็คือ High Early Strength Portland Cement นะครับ หรือว่าปอร์ตแลนด์ประเภทที่สามนะครับ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ต้องการใช้การก่อสร้างนะครับแบบรวดเร็ว หมายความว่าต้องการที่ให้คอนกรีตเนี่ยรับน้ำหนักได้เร็วมากขึ้นนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดไปแล้วนะฮะว่า สองสี่ศูนย์ เค เอส ซี เนี่ยต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบแปด วัน มันถึงจะรับน้ำหนักได้นะครับ แต่อันนี้สำหรับงานก่อสร้างที่มันต้องการใช้ความเร็วในการรับน้ำหนักมากขึ้น เช่น การสร้างถนนเพื่อให้ สาม วันรับน้ำหนักได้เลยนะครับ สิบ วันรับน้ำหนักได้เลย หรือว่าการขึ้นพวกพื้นคอนโดต่างๆนะครับที่ต้องการรับน้ำหนักได้เร็วขึ้นนะครับจำนวนวันเร็วจาก ยี่สิบแปด วันให้เหลือ เจ็ด วันหรือ สิบสี่ วันนั่นเองนะครับนั่นคือปอร์ตแลนด์ประเภทที่สามนะครับคราวนี้เนี่ยปอร์ตแลนด์ประเภทที่สี่เนี่ยก็คือเขาเรียกว่า low heat Portland cement นะครับ low heat Portland cement คือปูนผงประเภทปอร์ตแลนด์ประเภทที่สี่นะครับที่เขาเรียกว่า ลดเรื่องของอุณหภูมินะครับเหตุผลคือด้วยความที่ตามทฤษฎีเนี่ยนะครับเวลาเราใช้เขาเรียก mass concrete หรือการเท สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่เมื่อเทเสร็จแล้ว การคายความร้อนนะครับของคอนกรีตคือคอนกรีตมันจะทำปฏิกิริยากับน้ำใช่ไหมครับตลอดเวลาเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเราไม่ใช้ประเภทที่สี่สิ่งที่เกิดขึ้นคือฝั่งด้านนอกของเขื่อนหรือว่าตัวเสาตอหม้อพวกทางด่วนเนี่ยนะครับมันจะอุณหภูมิเย็นก่อนนึกภาพออกไหมครับคือมันด้วยความที่มันผิวมันอยู่ใกล้กับอากาศมากที่สุดนะครับมันก็จะถ่ายเทความร้อนได้ได้ได้เร็วที่สุดแต่ไอตัวด้านใน ของคอนกรีตนี่แหละครับที่มันยังคงร้อนอยู่เนาะเพราะว่าตัวคอนกรีตกับน้ำเนี่ยมาทำปฏิกิริยาอยู่ยังไม่เสร็จนั่นเองนะครับทำให้ข้างนอกคอนกรีตเนี่ยตัวตัวผิวผิวด้านนอกเนี่ยเย็นแต่ข้างในเนี่ยร้อนสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะเกิดการแตกนั่นเองเข้าใจใช่ไหมครับเหมือนคุณเอ่อเหมือนประมาณว่าเรากินของร้อนๆสมมติว่าเราซดน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆซดน้ำซุปร้อนๆนะแล้วเราก็กินน้ำเย็นตามหรือกินกัดน้ำแข็งเลยเนี่ยฟันจะเสียวเลยใช่ไหมมันจะทำให้แมสคอนกรีตแตกได้นั่นเองนะครับคราวนี้เนี่ยปอร์ตแลนด์ประเภทที่ห้าคืออะไร ปอร์ตแลนด์ประเภทที่ห้าคือ sulfate resistant Portland cement ก็คือคราวนี้ทนซัลเฟตสูงมันจะต่างจากอันที่สองคืออันที่สองเนี่ยโครงสร้างบ้านทั่วไปใช่ไหมแต่ไอประเภทที่ห้าเนี่ยก็คือเสาตอหม้อสะพานข้ามทะเลเคยเห็นไหมครับหรือสิ่งปลูกสร้างใกล้ในทะเลเขื่อนในทะเลการทำประตูกั้นน้ำ อะไรพวกนี้นะครับที่จำเป็นที่จะต้องโดนน้ำทะเลหรือโดนน้ำบ่อยๆนะครับก็จะต้องใช้ปอร์ตแลนด์ประเภทที่ห้านั่นเองนะครับนี่คือเอาแค่เฉพาะปูนผงนะนะครับเห็นไหมสี่อย่างกว่าจะเป็นคอนกรีตได้นั่นก็คือหนึ่งเนี่ยปูนผงสองหินสามทรายสี่น้ำเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย <coughs> เอาแค่เฉพาะปูนผงเนี่ยก็เยอะละนะครับ